สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวก็มาพร้อมกับคลิปเก็บหอยนางรมสวีเดนนะคะ ริมชายฝั่งตะวันตกค่ะ ก็คือจากแถบจากเยอตบอยขึ้นไปหาทาง ออสโลประเทศนอร์เวย์นะคะ เหมียวเองมาพร้อมกับสาระความรู้เช่นเคยค่ะ เกี่ยวกับการเก็บหอยนางรมนะคะ แม้ว่าหอยนางรมจะเยอะนะคะ เกือบทั่วชายฝั่งตะวันตกของสวีเดน แต่จริงๆแล้วประชาชนทั่วไปไม่สามารถเลือกที่จะเก็บหอยนางรมเหล่านี้ได้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ ท่านนะคะ คนไทยเราคิดว่าเก็บได้ทุกที่นั้นจริงๆแล้วต้องศึกษาให้ดีนะคะ จะต้องไม่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ และ หากมีเรือนั่งเรือออกไปข้างนอกเก็บตามเกาะตามชายฝั่งอย่างนี้ได้นะคะ ให้สังเกตดูด้วยค่ะ ถ้าเรือบางท่าก็ไม่เหมาะที่จะเก็บนะคะ ถ้าจะเก็บจริงๆก็ต้องดูซ้ายดูขวานะคะ ว่ามีเจ้าของเขาอยู่ไหมนะคะ ส่วนบริเวณที่เก็บ ให้เน้นว่าจะต้องน้ำ จะต้องถ่ายเทนะคะ สะอาดสะอ้านแล้วหอยเราต้องแกะดูก่อนนะคะว่า ตัวเป็นยังไงตัวเขียวไหมถ้าตัวเขียวก็คืออย่ากินนะคะเพราะคือหอยสกปรกนะคะ หอยสะอาดที่เวลาที่เราแกะออกมานะคะ จะตัวใสอวบอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูด้วยนะคะ ฝากไว้สำหรับคนไทยหลายๆท่านนะคะ ที่ชอบกินหอยนางรมเป็นชีวิตจิตใจ แนะนำให้กินสุกนะคะ ฤดูร้อน หรือไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนช่วงไหนนะคะ ต้องกินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าปรสิตแล้วก็แบคทีเรียนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเป็นเคล็ดลับ ดีๆนะคะ ก่อนจะเก็บดูด้วยนะคะ ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไหม เป็นทะเลเปิดไหม เป็นชายหาดหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในฤดูร้อนของสวีเดนปี 2024 นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ